ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงการทำเสียง backing vocal หรือเสียง background vocal นะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้เรามีเสียงผู้หญิงใช่ไหม ก็คือเสียง lead vocal เลยยังไม่ได้ เราไม่ได้อัดเสียงจริงๆมานะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการทำ sound effect หรือเสียงทำให้เกิดมิติขึ้นจากซอสเดิม ซอสเดิมเป็นแบบนี้ สมมุติว่าท่อนดนตรีตรงกลางนะครับ มิโทร ท่อนนี้จะสังเกตได้ว่าเสียงผู้หญิงเนี่ยจะมีอยู่เสียงเดียวก็คือฮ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 ือใช่ไหม เราไม่ได้อัดเก็บไว้เผื่อ ทีนี้เราสามารถทำการโกงได้อ่าด้วยการ duplicate นะครับ คลิกขวาหนึ่งทีกด duplicate อ่าคราวนี้เราจะเอาท่อนนั้นใช่ไหมเราก็ตัดที่ไม่จำเป็นออก อืม ตรงนี้ แล้วก็ตัดช่วงนี้ออก โอเคนะครับ จะสังเกตได้ว่ามันแค่บูตความดังใช่ไหมครับ ทีนี้เราตั้งชื่อใหม่ก็ได้ครับ เป็น walk double โอเค จากนั้นผมจะใส่ เอ่อ เอฟเฟกต์นะครับ เป็น เอฟเฟกต์ที่จำลองการ double ของ Wave ผม search ว่า doubler อ่า เลือก doubler สอง stereo มาใส่ที่ track นี้เลย เดี๋ยวผมจะลองโซโล่ฟังนะครับ อ่ะ เห็นไหม ซ้ายขวาจะเริ่มมีมิติ จะเริ่มมีสิ่งที่ เอ่อ ร้องไม่พร้อมกันแล้ว การที่จะให้เสียงมีมิติเนี่ย คือการเกิด Stereo Image Stereo ก็คือการได้ยินลำโพงซ้ายและขวาเนี่ย หูซ้ายกับหูขวาเนี่ย ได้ยินไม่เท่ากัน มันจะเกิด Stereo แต่ถ้าเป็น Mono ก็คือได้ยินพร้อมกัน หนึ่ง อันนี้คือ Stereo นะครับ Stereo Mono อ่ะ พอเราใส่แล้วนะครับ ตรงนี้จะมี สาม ปุ่ม Direct Direct นี่ก็คือ Direct Source หนึ่ง สอง นี่ก็คือสิ่งที่มัน Double เข้ามา ถ้าปิด หนึ่ง สอง ไปมันจะเหมือนเสียงเดิมเลย ก็คืออยู่ตรงกลาง เสียงมีเพี้ยนนิดนึงเนาะ จากนั้นลองปิดไปก็จะไม่ออกนะ เห็นไหมเพราะเราไม่ได้เปิด จากนั้นผมจะไม่ใช้เสียงที่เป็นเสียง direct หรือเสียงตรงกลางนะครับ เพราะว่าเรามี track ที่เป็น lead vocal อยู่แล้ว เราแค่ใช้เสียงที่ หนึ่ง และ สอง อ่ะ ฟังกัน อ่ะ ตรงแถบด้านบนนี้นะครับ หน้าต่างซ้ายมือตรงนี้เนี่ย ที่อยู่ตรงปลั๊กอินเนี่ย ก็คือแสดง Stereo Image ของของเสียงนั้น เช่น สีแดงแทนด้วยอันนี้นะครับ สีม่วงแทนด้วยอันนี้เป็น หนึ่ง กับ สอง ถ้าเราปรับ pan เนี่ย pan มาทาง pan มาฝั่งนี้เห็นไหม สี่สิบห้า เนี่ยก็คือ สี่สิบห้า pan มันค่า maximum ที่ สี่สิบห้า ถึงลบ สี่สิบห้า อันนี้คือฝั่งซ้าย อันนี้คือโยกมาก็คือฝั่งขวานะฮะ แล้วแต่เราว่าจะให้ pan ที่เท่าไหร่ อันนี้ผมก็ pan สุดเลยนะฮะ delay ก็คือว่าจะให้เริ่ม เริ่มเนี่ย delay ไปหน่วยเท่าไหร่นะครับ ก็มีตั้งแต่ เจ็ดจุดสาม อ่า ค่า max ค่าต่ำสุด minimum มันคือ เจ็ดจุดสาม ถึง หนึ่งร้อย จะเริ่มช้าเริ่มเร็ว ก็แล้วแต่เรา อย่างที่ผมบอกนะครับ เมื่อเราได้ยิน สอง สิ่งไม่พร้อมกันเนี่ย มันจะเกิดสเตอริโอเกิดขึ้นทันทีนะจ๊ะ อ่ะ โอเค คราวนี้ผมจะปรับไม่เยอะนะครับ ปรับ เอ่อ ฝั่งซ้ายเนี่ย สีแดงประมาณ ประมาณนี้นะครับ delay ไม่ต้องเยอะ หรือเลื่อนตรงนี้ก็ได้นะครับ เลื่อนตรงนี้อ่ะฮะ เลื่อนตรงนี้สามารถเลื่อนได้ การ delay เนี่ยเลื่อนได้อ่า ประมาณนึงไม่เยอะนะครับ จากนั้น เอ่อ สีม่วงเนี่ยสามารถปรับให้มันให้พร้อมกันกับสีแดงได้อีก อ่า ผมจะดึงมันมาฝั่งขวานิดนึงอ่า ถัดมาจะเป็นปุ่ม detune นะครับ ก็คือการจูนทีละนิดทีละนิด โอเค ลองสุ่มๆไปดูนะครับ พอเราโซโล่ฟังเนี่ยเราจะรู้รู้เลยว่ามันมีการไม่ไม่ตรงเกิดขึ้น แต่ว่าพอเวลาไปฟังภาพรวมกันสามเสียงเนี่ย มันก็จะกลบเกลื่อนไปได้พอสมควรนะฮะ ลองฟังภาพรวม อืม จากนั้นผมก็จะใส่ไว้ตอนท้ายนะครับ ตอนท้ายมันก็จะมีท่อนนี้ใช่ไหม เหมือนกัน
คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลา ยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ
โอเค อันนี้ก็เป็นการทำ backing vocal แบบจำลองโดยใช้ plugin Doubler ของ Wave นั่นเอง ต่อไป ผมจะสาธิตการทำ backing vocal แบบอัดจริงๆนะ โดยผ่านเสียงผู้ชายกันบ้าง ก็คือเสียงของนารูโตะ ก็ผมจะอัดเสียงที่มันยับยับยับไปนะครับ ในสไตล์แรปที่ตอนท่อนแรปนะครับ
ก็เข้าใจว่าเธอรู้สึกยังไง สิ่งที่เขาทำกับเธอมันเจ็บที่ยังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆแต่เธอลืมมันไปเหอะอย่าไปเสียเวลาเปล่าๆคิดที่ทิ้งไว้เธอเอาไปกำจัดมันซะ
ก็เราจะอัดกันสองลาย อ่ะ ตอนนี้เราก็ได้อัดเสียง backing vocal มาแล้วนะครับ สองลาย เดี๋ยวพิมพ์ชื่อก่อน เออ เป็น บี วี หนึ่ง บี วี สอง ไปฟังกันว่าเป็นยังไง โซโล่ให้ฟังเลยละกันจะได้เห็นภาพ
ใจว่าเธอรู้สึกยังไง สิ่งที่เขาทำกับเธอมันเจ็บที่ยังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆแต่เธอลืมมันไปเหอะอย่าไปเสียเวลาเปล่าๆคิดที่ทิ้งไว้เธอเอาไปกำจัดมันซะจะได้ไม่ต้องไปคิดถึงคนที่ทรยศเราอีกละ คิดถึงเขาบางทีอาจจะต้องเหนื่อยละแต่เธอจงลืมมันไปแล้วเริ่มใหม่นะ S K now one two three
Yeah แล้วก็มีตอนหลังนะครับ
คิดถึงเขาบางทีอาจจะต้องเหนื่อยล้าและเธอต้องลืมมันไปแล้วเริ่มใหม่นะ ใจว่าเธอรู้สึกยังไง สิ่งที่เขาทำกับเธอมันเจ็บที่ยังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆแต่เธอลืมมันไปเหอะอย่าไปเสียเวลาเปล่าๆคิดที่ทิ้งไว้เธอเอาไปกำจัดมันซะจะได้ไม่ต้องไปคิดถึงคนที่ทรยศเราอีกละ คิดถึงเขาบางทีอาจจะต้องเหนื่อยละแต่เธอจงลืมมันไปแล้วเริ่มใหม่นะ S K now one two
คงไว้ได้แค่กลิ่น
three yeah
ตอนหลังนะครับ
คิดถึงเขาบางทีอาจจะต้องเหนื่อยล้าและเธอต้องลืมมันไปแล้วเริ่มใหม่นะ
ซ่อนเธอไว้ใน
อดีตก็คืออดีตอย่าไปคิดถึงมันอีกปล่อยวางและทิ้งมันไปบอยบินโดยกลางปีกคิดถึง เขาบางทีอาจจะต้องเหนื่อยล้าและเธอต้องลืมมันไปแล้วเริ่มใหม่นะ
ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ใน
อดีตก็คืออดีตอย่าไปคิดถึงมันอีกปล่อยว่างและทิ้งมันไปบอยบินโดยกลางปีก
ใจ
อ่า การที่เราได้อัด มาสองลายเนี่ยเราสามารถแพนได้นะครับก็คือ จะออกซ้ายให้เสียงเนี้ยออกไปทางซ้าย เสียงเนี้ยออกไปทางขวาเพื่อแยกออกจากกัน นะแล้วก็ความกว้างเนี่ยก็แล้วแต่เราว่าเราอยากได้กว้างมากหรือกว้างน้อย ก็จะเหมือน ปลั๊กอินตัวนี้นะครับที่จำลองการแพนตรงนี้แพนซ้ายแพนขวา อ่าอันนี้ก็แล้วแต่เราก็ต้องลองฟังดูนะครับ เจอกันคลิปหน้า